สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ป้าแต้ story นะคะ วันนี้นะคะป้าแต้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มารับชมความสวยหวานของบอนสีต้นนี้กันค่ะ บอนสีต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าบอนสีแดงสุริยนนะคะ อ่าลักษณะของเขาก็คือแดงนะคะ แดงอมชมพูเลยนะคะเพื่อนๆ สมกับชื่อของเขาเลยนะคะ แดงทั้งใบนะคะ แล้วก็แดงทั้งลำต้นเลยนะคะเพื่อนๆ ขนาดลำต้นยังแดงเลยนะคะ สมกับฉายาที่เขามีชื่อว่าแดงสุริยนนะคะเพื่อนๆ อ่าเรามาดูลักษณะใบของเขานะคะ ลักษณะใบของเขาก็จะเป็น อ่าใบ ออกรูปหัวใจนะคะ เหมือนบอนสี ทั่วๆไปนะคะ และก็จะมีเส้นกระดูกนะคะ สีแดงนะคะ เส้นผ้าก็เป็นสีแดงนะคะ กระจายไปทั้งใบเลยนะคะเพื่อนๆนะคะ ถ้ากัดสีเต็มที่แล้วจะไม่มีสีเขียวหลงเหลืออยู่เลยนะคะ แต่สำหรับใบนี้นะคะ ยังมีสีเขียวหลงเหลืออยู่นะคะ เพราะเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะคะ ยังไม่โตเต็มวัยนะคะเพื่อนๆนะคะ ลักษณะหูของใบค่ะ ก็จะ มีหูของใบที่ห่างกันอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ รอยหยักระหว่าง หูนะคะ จะยังหยักไม่ถึงสะดือนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ สวยงามนะคะ สวยงามและเป็นบอนสีสายหวานนะคะสำหรับแดงสุริยนนะคะ แล้วก็จะเป็นบอนสีหายากนะคะ ราคาค่อนข้างสูงอยู่นะคะเพื่อนๆนะคะ แต่ต้นนี้นะคะป้าแต้ได้มาเขายังวัยรุ่นอยู่นะคะ ราคาก็เลยยังพอหาซื้อมาสะสมได้อยู่นะคะสำหรับบอนสีแดงสุริยนนะคะเพื่อนๆนะคะอามาดูลักษณะหลังใบของเขานะคะ หลังใบของเขานะคะ ใบก็จะมีสีเขียวนะคะสำหรับหลังใบนะคะ แต่เส้นกระดูกหลังใบของเขานะคะ ก็จะออกเป็น สีชมพูนะคะ ที่กัดมาจากหน้าใบนะคะ สีชมพูวิ่งตามเส้นกระดูกและก็ มีเส้นพร่าด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะสำหรับบอนสีแดงสุริยนนะคะเพื่อนๆวันนี้ลมแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆป้าแต้ต้อง อ่าจับเข้าไว้ก่อนนะคะ ลักษณะการเลี้ยงดูนะคะ ก็เหมือนบอนสีสายพันธุ์caladium ทั่วๆไปนะคะ ก็จะชอบดินที่ มีลักษณะที่โปร่งนะคะ และร่วนนะคะเพื่อนๆ ก็จะมีส่วนผสมของอ่าดินร่วนนะคะ ใบก้ามปูนะคะ กากมะพร้าวสับนะคะ มูลไส้เดือนนะคะก็ได้นะคะ ถ้ามีนะคะ แล้วจะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ก็มีใบมะขาม หมักโรยหน้าด้วยนะคะ เพื่อนๆ จะทำให้เขากัดสีได้แดงยิ่งขึ้นนะคะ เพื่อนๆนะคะ การขยายพันธุ์ของบอนสีแดงสุริยนต์ก็เหมือนบอนสีทั่วไปค่ะ ก็คือขยายพันธุ์โดยการผ่าชิ้นหัวนะคะ หรือไม่ก็แยกหน่อนะคะ สำหรับบอนสีแดงสุริยนต์นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวป้าแต้จะเลี้ยงเขาไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะ สักเดือนสองเดือนนะคะ และจะมาอัปเดตความใหญ่ของใบของเขาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ว่าเขาจะมีความใหญ่ของใบขนาดไหนนะคะ เพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้นะคะ ป้าแต้ก็ได้พาเพื่อนๆนะคะ มารู้จักบอนสีแดงสุริยนต์นะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะ คงได้รับความรู้นะคะ และก็ได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าแต้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องป้าแต้ story นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ให้คนทำคลิปนะคะ มีกำลังใจที่จะทำคลิปใหม่ๆนะคะ มาเสนอเพื่อนๆให้ได้รับชมกันอีกต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เอาไว้ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ